ค่ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้นะคะเป็นคลิปที่เราจะพาท่านผู้ชมมาทำเอ่อ แฮมอบนะคะมี เอ่อเครื่องปรุงหรือว่าเครื่องที่เขามีมาให้ตอนที่เราไปซื้อแฮมนี่ก็คือ ชินนามอนกับผงชินนามอนกับน้ำผึ้งนะคะแล้วก็อันนี้ก็คืออยู่ในขั้นตอนของการเตรียมนะคะซึ่ง เราก็เอาแฮมออกมานะคะแฮมชิ้นนี้ราคาก็เกือบเกือบ หนึ่งพัน นะคะซึ่งไปซื้อมาไว้ประมาณสองอาทิตย์แล้วแหละแล้วก็เราก็ผสมแฮม เราก็ผสมชินนามอนกับน้ำผึ้งนะคะให้เข้ากันแล้วก็ทาจนทั่วทิ้งไว้นะคะแล้วก็ เป็นวิธีที่ทำง่ายๆมากคือแบบ อันนี้ก็คือเราก็เตรียมเครื่องอบให้ร้อนไว้ก่อนสักสิบห้านาทีนะคะแล้วก็ พอร้อนเสร็จเราก็
ก็ทิ้งไว้สักประมาณ
ค่อยๆ
สิบถึงสิบห้านาทีนะคะเดี๋ยวเราก็จะไป
นำตัวแฮมที่เรา ทาจนทั่วด้วย
สมมติเรากลับเสร็จเราสักประมาณสิบถึงสิบห้านาทีแล้วก็เปิด
ผงชินนามอนแล้วก็น้ำผึ้งเข้าเครื่องอบทิ้งไว้ประมาณสิบสองประมาณสองชั่วโมงนะคะแต่ว่า
ไมโครเวฟแล้วเดี๋ยวเราก็ จะกลับตัวแฮมแล้วเดี๋ยวเราก็จะเอาอันนี้ราดเข้าไปกลับไปกลับมานะคะ
ในจังหวะที่เรารอจนครบสองชั่วโมงเนี่ย
โอเคค่ะแล้วเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนสุดท้ายอันนี้ก็เพิ่งซื้อมาเหมือนกันนะคะ
ทุกๆหนึ่งชั่วโมง เราก็เอาออกมาทาเครื่องอบเครื่องที่เราผสมไว้นะคะแล้วก็อันนี้ก็เมื่อครบเวลาสองชั่วโมงแล้วหน้าตาของแฮมที่เราอบในเครื่องอบก็จะหน้าตาแบบนี้นะคะสีสันสวยงามน่าทานมากซึ่งแบบนุ่มมากหอมแบบหอมน้ำผึ้งชินนามอนนะคะแล้วก็อันนี้เนี่ยเราก็ไม่ได้ทำนะคะเพราะว่าตัวของสามีเนี่ยคือเขาค่อนข้างที่จะแบบ เป็นอะไรที่มันเป็นอาหารอเมริกันนะเนาะเขาก็จะทำแล้วก็ ทำไว้ให้เราซึ่ง อันนี้เนี่ยถ้าถ้าผู้ชมดูนะคะว่าร้อนๆยังมีความร้อนความหอมความนุ่มแบบ ออกมาแบบแค่เรามองก็รู้ว่าน่าทานมากๆเลยแล้วก็อันนี้เนี่ยเขาก็จะเสิร์ฟ คู่กับมันฝรั่งอบนะคะที่เตรียมไว้นะคะคุณผู้ชมก็ดูไป แบบอืม น่าทานมากเลยค่ะ กลิ่นหอมมากๆเลยเนื้อนุ่ม กลิ่นหอมน้ำผึ้งชินนามอนควันนี่โชยออกมาแบบอันนี้ทานกันแค่สองคนนะคะเพราะว่า อืมทำทั้งทั้งชิ้นเลย ค่ะ ก็คงทานไม่หมดหรอกแต่ว่าก็คงจะเก็บไว้ทานแล้วก็ คุณผู้ชมก็ดูนะคะว่าแบบอืมเราก็ถ่ายคลิปของเราไปเพลินๆสามีก็ อ่าจัดการเตรียมไว้ให้เราแล้วกันอันนี้ก็หน้าตาที่หั่นออกมาแล้วไม่ได้หั่นให้ดูให้สวยงามหรอกนะคะก็คือแบบทานกันที่บ้านไม่ได้แบบมีพิธีรีตรองอะไรมากก็ จะง่ายๆแล้วก็ส่วนมันฝรั่งเราก็ คนละหัวแล้วก็ล้างไม่ต้องปอกเปลือกนะคะ แล้วก็เอากระดาษทิชชู่ห่อแล้วก็เข้าเครื่องอบไมโครเวฟซึ่งมันก็จะมีให้เลือกว่าเป็น เราจะทำอาหารชนิดไหนจะอบอะไรจะทำอะไรนะคะ ก็ง่ายสะดวกสบาย นะคะ แล้วก็เดี๋ยว อีกสักพักก็จะได้เวลาทานแล้วแล้ว คุณผู้ชมก็ดูนะคะว่าอันนี้คือที่เสิร์ฟควบคู่กับมันฝรั่งอบนะคะ แล้วก็อาจจะมีชีสแล้วก็เหยาะเกลือพริกไทยป่นนิดหน่อย โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ เราฝากท่านผู้ชมกดไลค์กดติดตามหากชอบยังไงก็ติดตามให้กำลังใจกันนะคะ เราจะพาท่านผู้ชมแบบท่องอยู่ในลอสแอนเจลิสสหรัฐอเมริกานะคะ แล้วก็ ฝากกดไลค์กดติดตามนะคะสำหรับคลิปนี้ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ